ไม่ได้ทำคลิปค่ะ คือเราทำตอนกลางคืน พอทำเสร็จแล้วก็ให้เขาตกตะกอนนอนค่ะ ตกตะกอนนอนแล้วก็ให้ฟองมันหายไปคืนนึงค่ะ เสร็จแล้วตอนเช้าเราก็นำมากรอก อันนี้เป็นได้จากน้ำมะนาวที่บ้านด้วยค่ะ ค่ะ เอาน้ำมะนาวที่บ้านมาด้วย ไม่ใช่เอาน้ำมานะคะ เอามะนาว เพราะมะนาวที่บ้านเยอะค่ะ เราอย่าทิ้งนะคะ เขาแต่งกลิ่นมะนาวแต่เราไม่ต้องแต่งกลิ่น เราเอาของจริงค่ะ เอาของจริงมาทำเลย กลับไปบ้านทีไรยายสาวก็จะมาประจำค่ะ โอ้ยมันเสียดาย เราทำไว้ที่บ้าน ก็เคยทำนะคะ แต่ตอนนี้หมดแล้ว ในรอบนี้เป็นรอบที่สองนะที่ทำอยู่ที่บ้านหลังนี้นะคะ ที่เราทำอยู่ที่บ้านพักนี่ ตอนนี้มันน่าจะได้ รอบแรกได้ไปครึ่งโหลค่ะ6 ขวด รอบนี้ก็คงจะเท่าๆกันประมาณนะคะ เพราะว่าทำเท่าๆกัน เท่าๆกัน สารเราเรียกว่าสารเคมีเลยเนาะ สารเคมีที่เรานำมาทำนะคะ ยายสาวให้ลูกซื้อทาง Lazada อันนี้คือเขาซื้อมาอย่างไงเราไม่รู้เลย <laughs> พูดได้เนาะ ซื้อมาเลย หายากเหลือเกินค่ะ ถ้าขอนแก่นยายสาวรู้จักที่ซื้ออยู่ แต่อยู่กระนวนยายสาวไม่รู้จักที่ซื้อเลย ที่ขอนแก่นมันจะมีร้านใหญ่ๆร้านนึงค่ะ เข้าไปในร้านนั้นเห็นอะไรมากมายที่เขาทำออกมาค่ะ เห็นการทำยาหม่องการทำสบู่โอ้อะไรมากมาย ทำน้ำไม่ใช่เฉพาะน้ำยาอเนกประสงค์นะคะ มีหลายรูปแบบเหลือเกิน ที่สามารถทำเองไว้ใช้ เราค่อยศึกษาไปนะคะ อยู่ใน YouTube เยอะแยะ อยู่ใน YouTube เยอะแยะ อันนี้ตะกอนนอนก้นของขวดสุดท้ายนี่จะมีตะกอนหน่อยค่ะ ไม่เป็นไรเราเอาเลยเราเสียดายของ ได้2ขวดโหล ได้2ขวดโหล เห็นไหมคะ ว่าเราประหยัดเงินเรามาก มะนาวมีเป็นวัตถุดิบ ปกติเราล้างของมันด้วยมะนาวเนี่ยก็มันก็ใช้ได้อยู่แล้วเนาะแต่ว่านี่เราเอามาผสมกับ น้ำยา เคมีที่มันเป็นฟองทำให้เกิดฟอง ค่ะแล้วก็ คือ มันก็ต้องการส่วนนี้มาผสมอยู่ด้วยแหละค่ะเพราะว่ามันจะมี สารที่ทำให้ มันน่าใช้กว่ากันค่ะถ้าไม่มีฟอง ถ้าไม่เกิดฟองบ้านเราก็จะเรียกว่าเหมือนไม่ใช่น้ำยาล้างจาน จำเป็นจะต้อง เอา เคมีตรงนี้เข้ามามีส่วนร่วมด้วยค่ะ มันเหลือขวดนึงเนาะมันเหลือขวดนึงที่ยังไม่เต็ม รอบนี้ได้3 6ได้7ขวดค่ะ ได้7ขวด รอบก่อนก็ได้6ขวดค่ะได้น้อยกว่านี้ ได้น้อยกว่านี้ ใช้อยู่ได้ประมาณ เอาอย่างใช้อย่างเปลืองๆเลยเนาะ